สระขนาด1ไร่นะครับ เตรียมเอาไว้ทำเกษตรนะครับเกษตรผสมผสานนะครับผม สวัสดีที่โคกหนองนานะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์ครับวันนี้ก็มาที่สวนเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่พามาดูสระน้ำครับ ในหน้าฝนนี้ก็ น้ำเต็มระดับ ของพื้นที่นะครับที่ขุดสระไปนะครับ นี่เรามาดู ผักสลัดครับวันนี้ ผักสลัดนะครับ ที่เริ่มปลูกไป นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนที่ได้พังไปแล้วครับทำจากไม้ไผ่ ซึ่งไม่ทนเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรครับ ทำตรงนี้ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ ผมไม่ได้ทำก็เลย พังไปแล้วนะครับ พังไปเรียบร้อยแล้ว ทน ไม่ทนเท่ากับไม้ยูคานะครับ ผมนี่พังไปครับ ส่วน พื้นที่ปลูกใหม่ที่ยกพื้นขึ้นสูงก็ ผมได้ไปทำการตัดยูคานะครับเพื่อนๆตรงเสานะครับ อันนี้เป็นยูคาครับ เป็นฐานเป็นยูคาแล้วก็ จะเสริมนะครับ จะเสริมด้วยไม้ ที่มีอยู่ใน <laughs> พื้นที่นะครับนี่ครับเสริมให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มากขึ้นกว่าอันเก่านะอันเก่าก็ได้ผุพังไปแล้วนะครับ ซึ่งไม้ไผ่นะครับใช้งานไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ไม้ยูคาแทนนะครับ แล้วก็เสริมด้วยไม้ไผ่ไม้ที่มีอยู่นะครับ ไม้จากยุ้งฉางเก่านะครับ นี่ก็ได้ทำการปลูกไปแล้วครับ เป็นสลัด ฟินเล่นะครับ ปลูกฟินเล่นะครับ เป็นแถวยาวไปนู่นเลยครับ เป็นแถวเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะได้ทำเพิ่มอีก นะครับ อีกแถวหนึ่งนะครับ เพราะว่า เป็นความต้องการของลูกค้าเยอะเลยนะครับ แต่เราก็ยังทำไม่ได้นะครับ ทำได้เพียงแค่หนึ่งแถวก่อนนะครับ นี่ลักษณะไม้ยูคานะครับ ยูคาสลับกับไม้นะครับ ไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ครับ เอามาเสริมให้ดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ดูแล้วน่าจะแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเรามีการเสริมเพิ่มลงไปนะผม นี่ครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวยาวไปเลยครับเพื่อนๆนะครับ ผม ยาวไปเลย ตัวนี้เป็นฟินเล่นะครับ ที่ทางแม่บ้านเขาได้ปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ดูแล้ว น่าจะเริ่มตั้งตัวหรือว่าตั้งต้น รากน่าจะเดินได้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะผมไม้อยู่ ทำจากไม้ยูคาแล้วก็เหมือนเดิมครับสแลนก็เอามาปูรอง นะครับ แล้วก็ก่อนจะมีสแลนก็มีพวกไม้นะครับ เศษไม้ ต่างๆนะครับ ไม้เอาเป็นรองเป็นหนุนนะครับ ตัวหนุน ด้านล่างครับ แล้วก็ตี ทำด้วยสแลนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมดิน เทลงไปนะครับ ดินที่ผสมก็อัตราส่วน มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สวนครับ ส่วนที่ ผมได้ผสมไปก็อยู่ที่อัตราส่วน ดิน1ส่วนนะครับ ปุ๋ย2ส่วนแล้วก็แกลบดำ2ส่วนนะครับ ครับถ้าไม่มีแกลบดำก็ใช้แกลบดิบแต่แกลบดิบก็อาจจะมีความร้อนเนาะนะครับถ้าเป็นแกลบดำเนี่ยเขาจะซึมซับได้ดีนะครับผม แกลบดำ2ครับปุ๋ย2แล้วก็ดิน1ส่วนนะครับผม จะทำให้ไม่หนักจนเกินไปนะครับ นี่ไม่หนักจนเกินไปก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ฟินเล่นะครับน่าจะเป็นฟินเล่เลยครับตัวนี้น่าจะเป็นฟินเล่นะครับ เสียงเป็ดร้องระงมนะครับเสียงเป็ดนะครับ นี่ก็จะเป็น นั้นนะครับเป็น red oak นะครับ อันนี้เป็น red oak นะครับเป็น red oak นะครับ แนวยาวไปแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับผมแนวยาวเลยนะครับ ได้แค่เพียงแค่ แถวเดียวเองนะครับแถวนี้ อาจจะต้องมีการรื้อทำใหม่นะครับตัวนี้อาจจะมีการรื้อทำใหม่ นะครับรื้อทำใหม่เลย เดี๋ยวจะไปหาไม้ยูคานะครับมาทำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของพื้นที่เนี่ยค่อนข้างรกนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ได้ฝนตกลงมาแล้วก็หญ้าก็จะขึ้นเร็วนะครับขึ้นเร็วกว่า นะครับ ก็ให้ทางพี่ชายเขาได้มาตัดไปแล้วครับตรงบริเวณถนนทางเข้ามานะครับผม ทางเข้ามานะครับนี่ก็ จะมีลักษณะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับนี่สวยงามเลยครับผมสวยงามเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรออีกประมาณสักเดือน2เดือนคงจะเต็มพื้นที่ครับพื้นที่เขียว นะครับทีนี้ก็ปลูกได้ประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วครับลงดินนะครับเพราะลงดินเกือบ1อาทิตย์แล้วครับเขาก็จะเติบโตไปตามนั้นแหละเดี๋ยวสักพักผมก็จะเริ่มมาเติมปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้นะครับ เป็นปุ๋ย คอกนี่แหละครับปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่นี่ครับผม นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับผมนี่เอามาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะไปนะครับผมระยะที่ ผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์หรือเป็นเดือนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ